ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ครอบครัวจิรยาภากร ประกอบพิธีฌาปนกิจศพนายสมนึก จิรยาภากร ที่เมรุวัดราชโพธิ์ทอง ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ ครอบครัวจิรยาภากร นำโดยเฮียเอียวสุดใจจิรยาภากร ประธานบริหารบริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัด ประธานที่ปรึกษากตตรจังหวัดสมุทรปราการ ประกอบพิธีฌาปนกิจศพนายสมนึกจิรยาภากร พี่ชายของเฮียเอียวสุดใจจิรยาภากร โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสกุล พร้อมด้วยพลเอกบุญเกิดวาดวารี ประธานชมรมชาวสมุทรปราการ ดรยงยุทธสุวรรณบุตร สสสมุทรปราการเขตสอง นายแพทย์พิเชษฐ์พัวพันธ์กิจเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลี พันตำรวจเอกเติมรัตน์จินดาวัฒน์ ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการ พันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษร ผู้กำกับตม.จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทั้งข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการที่ปรึกษากตตรจังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการกตตรสภ.เมืองสมุทรปราการ ตลอดจนเจ้าของบริษัทห้างร้าน คณะผู้บริหาร พนักงานบริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัด ครอบครัวจิรยาภากร และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง นายสมนึกจิรยาภากร เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองสี่เก้าแปด เป็นบุตรคนที่สี่ในบรรดาพี่น้องเจ็ดคน ด้านชีวิต นายสมนึกจิรยาภากร สมรสกับนางณัฐการ หงชาวดี มีบุตรธิดารวมกันสามคน วาระสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นายสมนึกจิรยาภากรมีอาการภาวะหัวใจล้มเหลว สุดท้ายได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ รวมสิริอายุ หกสิบหก ปี ซึ่งการจากไปของนายสมนึกจิรยาภากรในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่ครอบครัวสินสุพรรณเป็นอย่างมาก คงเหลือไว้แต่คุณงามความดีที่สถิตติดแน่นอยู่ในดวงใจของลูกๆ และญาติพี่น้องตลอดไป
ให้เป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิตของท่านตราบนานเท่านาน คุณพ่อสมนึกสู่สุคติสุขเอ่ยกราบขอบพระคุณทุกท่านเชิญนั่งยาบทที่ดาและญาติมิตรขอประกาศขมา และอุทิศบุญกุศลแด่ผู้วายชน ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ท่านได้สั่งสมมาตลอดชีวิต
อุปาจิตวานิโรธันติเตสัง
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด